งานเนี่ย
เอาเรื่องงานค่ะ
อ่ะเริ่มค่ะ
ครับผม
เอาเรื่องงานก่อนนะคะอ่ะพี่แจ๊คข่าววันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้นะครับมางานนะครับช้าง
ขอโทษพี่ใหญ่
Iconic นะครับ
ฟิลเลยเหรอ
Unpasteurized
เอาใหม่ค่ะ
ช้าง
Iconic อ่ะโอเคเอาใหม่
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม action ใหม่อ่ะ
ช้าง
ผมมานะครับงานช้าง Unpasteurized Iconic Experience ครับผม
เออ
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่อ่าแนว iconic นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมแบบแต่งตัวสูทเป็นดูดีนิดนึงครับผม
เราต้องมาติดแกรมอย่างนี้ไง
เออ
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่แบบยกเหนือระดับมาก
เออ
ๆ ครับผม
เออเพราะปกติเราจะไปงาน
แนววินเทจนะ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเพื่อนเป็นแนวเพื่อนๆใน
<laughs> เออ
เออ
ครอบครัวช้างครับชวนมาครับผม
อืมรู้สึกยังไงบ้างพอแบบได้มาร่วมงานกับทาง
มาส
ก็ดีใจครับผมดีใจแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เหนือระดับนะครับ
ช้าง ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า วันนี้เหมือนกับมาเจอเอ่อครอบครัวช้างครับพวกเพื่อนๆครับ
เออประทับใจแค่ไหน
ประทับใจมากๆครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคือเหมือนได้มาคุยกับพวกเพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงแบบ ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ แนวอ่าบนเรือแบบระดับหรูหรานะครับ
เออ
แบบ iconic เลยครับผม
อืมฟังเพลงดื่มด่ำกับบรรยากาศด้วยเนาะ
ใช่ครับมีศิลปินดัง ๆ แบบเอ่ออย่างพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
อ่า
พี่ก้องสหรัถนะครับ ที่มันมีความแบบ iconic ที่มารวมตัวกันอะไรเงี้ยครับ
เออเราจะได้เห็นพี่แจ็คร้องเพลงไหมครับวันนี้
อ่าเอาเป็นแนวแบบน่ารักดีกว่าครับ <laughs> ช่วงนี้มีลูกแล้วต้องแนวแบบว่าเอ่อเป็นทางการนิดนึงนะครับ
<laughs> เออตอน
อ๋อเห
<laughs> ครับ
นี้โอ้ทรงดูดีเนาะ
รอ
ครับพี่
ขายหล่อแล้วตอนนี้
ไม่หล่อครับพี่
<laughs> อ่ะ
ขายภูมิฐาน
ประมาณนี้เลยครับพี่
<laughs> อ่ะฝากกิจกรรมดีๆนี่หน่อย
ทางการเรียบร้อยแล้วพี่เอาปกติได้เลยครับเชิญเลยครับ
เออ
<laughs> อ่ะฝากกิจกรรมดีๆนี้หน่อยค่ะพี่แจ็คครับ
ครับก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะก็ถือว่างานนี้นะครับเป็นงานที่เป็นแนวเอ่อ iconic นะครับที่แบบยกระดับที่แบบเหนือระดับนะครับทำให้ครอบครัวช้างเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงพวกเราหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยที่เป็นครอบครัวช้างเนี่ยเราก็มารวมตัวกันนะครับล่องเรือที่แบบชมวิวนะครับสามร้อยหกสิบ องศานะฮะที่แบบว่าบรรยากาศดีๆและรวมถึงอาหารเนี่ยที่มีแบบว่าโอ้หรูหรามากๆครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่แบบได้มางานวันนี้ครับผม
อืม อืม
อ่ะมาเรื่องลูกเราบ้าง
อืม
ครับผม
ทำไมลูกเราให้โชคทุกงวดน่ะ
ของขึ้นชื่อ
เออ
โอ้โฮไม่ไม่ไม่ผมจะมาเตือนด้วยครับว่าบางงวดก็ไม่ไม่ถูกครับพี่ <laughs> จริงเหรอครับไม่รู้เลย
เออแต่ล่าสุดก็มานะ
แต่ส่วนมากมันถูกไงพี่แจ็ค
ครับพี่ มันอาจจะเป็นคลิปเก่าก็ได้พี่ใช่บางทีมันวนไปอะครับบางทีแบบว่า
อ๋อ
<laughs> คนเอาไปหมุนกัน
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อ๋ออ๋อ
ผมว่าจริงๆอย่าไปเล่นเยอะเลยครับมันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไรครับเพราะว่าลูกผมบางทีเขาก็ชูนิ้วตามตามเหมือนเขาอะครับเขาอมนิ้ว
อืม ตามอารมณ์เด็ก
ใช่ลูกผมอมนิ้วแม่ผมชูนิ้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมผมก็เลยเตือนแม่เหมือนกันว่าถ้าแบบไม่หยุดชูนิ้วเดี๋ยวตำรวจจับแม่นะอะไรเงี้ย
แม่แม่หมายถึงคุณยายเอ้ยคุณ
เออ
ยายยายย่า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 ใช่ครับ
คุณย่า เออ
และที่และที่ผ่านมามันค่อนข้างตรงเกือบทุกงวดเรา
โอ้โฮถ้าตอนช่วงคลอดแรกๆอะตรงหนักเลยครับตรงแบบว่าประมาณห้าหกงวดติดอะครับ
เออ
ห้าหกงวดติดแล้วก็คุณย่าเขาก็
อืม
top form อยู่แล้วก็
ตั้งตัว
เราก็เลย
ใส่ใส่
ได้เหรอ
ตั้ง
ใส่
โอ้นั่ง
ตัวได้เลย
ใส่หนักเหรอ
นั่งนั่ง ใส่หนักอยู่หมายถึงแบบคุณคุณย่าก็ top form แบบว่าแบบก็เป็นสายนั้นน่ะครับสายแบบว่าคือ
เออ เก่งเลขเก่งหวย
อาเป็นแนวแบบว่าคือก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ปีนี้มันเศรษฐกิจเนาะ
อ่า
อ่า บางทีแบบคนเขาก็อยากแบบรวยทางลัดหรือแบบ
เออ อ่ะคันนี้คิดเร็วอ่ะ
ได้โชคอาประมาณนั้นแหละครับแต่ก็ไม่สนับสนุนเท่าไรครับ
อืมแล้วมอง
แล้วได้บอกได้เบรกคุณได้เบรกเบรกแม่เราไปยัง
เบรกเบรกเบรกต้องเบรกครับไม่ได้ครับเพราะว่าบางทีเขาบางทีถูกเนี่ยบางทีวันหนึ่งไม่ถูกมันก็เสียเสียใจมันก็หมดได้นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องคุมหน่อยคุมหน่อย
อืม
ก็เล่นแบบพอประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม เรามองไง คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวมีเป็นตัวเลขมาใส่แล้ว อะไรอย่างงี้
อยู่ที่เขาครับ เขามีอินเทอร์เน็ตครับ เรา
<laughs>
เขาอยากพิมพ์ก็พิมพ์เลยครับ แต่หลัก ๆเราแค่ก็เตือนคนของเรา
เออ ๆ
หรือว่าเตือนพี่ ๆ แบบว่าที่แบบเล่นแบบว่า คือเข้าใจว่าแบบมันดูแปลกไปหน่อยว่าแบบ อุ๊ยทำไมมันหลายงวดเกิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ลูกผมอะเนาะ แล้วก็ผมก็พยายามจะบอกว่าอย่าไปเล่นเยอะครับ เก็บตังค์ดีกว่า
อืมอย่างเวลาถูกทีเรามีของขวัญให้ลูกเราไหมแบบว่าเออ
ให้ลูกไหม
ถวายน้ำแดงเหรอครับ ไม่มี <laughs> แม่อะเขาก็
แล้วแม่เราอะให้อะไรหลานไหม
ย แม่ผมอะไม่ค่อยอะไร แม่ก็จะแบบเล่นกับ เล่นกับหลาน แล้วก็จะติดหลาน แล้วก็แบบมีความสุข แล้วก็แบบว่า คือตอนเนี้ยลูกมาเติมเต็มชีวิตผมที่ทำให้ผมแบบมี เป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเรา
อืม
เราไม่เคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าเราจะต้องระวังตัวอะไรมากขึ้น หรือแบบใช้ชีวิตแบบปล่อยมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนะ
อืม
แต่ตอนนี้เราเริ่มแบบ เฮ้ย ต้อง ต้องทำอะไรต้องระวังตัวให้มากขึ้น
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่าพอมีลูกมันทำให้เราคิด
อะไรเงี้ย
คิดเยอะขึ้น
เอ่อ
ที่เห็นได้ชัด
ชีวิตคนนะครับ ชีวิตคนนี่มัน มันเหมือนกับเขา เขา เขาฝากชีวิตเรา หรือเราต้องดูแลเขาในช่วงที่วันหนึ่งเขามีครอบครัวเนี่ย เราก็ไม่ได้เจอเขาแล้ว
อืม
เขาก็จะไปในครอบครัวของเขา เราจะสอนลูกว่า หนึ่ง การศึกษาก่อน การศึกษาแล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของแบบวิวัฒนาการที่แบบลูกเราต้องเจอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็เป็นแนวแบบไม่อยากให้ลูกเหมือนผมอะ <chuckles> เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเหมือนผมมันก็ไม่ใช่จะดวงดีเสมอไปอะ บางทีเรา เราไม่ใช่เป็นไอ้แจ็คแฟนฉันตอนเด็กแล้วบางทีคนมันเกลียดเราก็มีเยอะ
อืม
หรือบางทีคนมันไม่ได้ชอบขี้หน้าเรา มัน มันมีเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องวางตัวให้เป็นว่ะ ไม่งั้นแบบ อ่า เห็นหลาย ๆ ข่าวมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ไม่ต้องไปเด่นไปดังอะไรหรอกครับ อยู่ให้พอดี ๆเลย
แปลว่าจริงๆมีความ
จริงๆเราได้คุยกับภรรยาไหมกับเรื่องนี้ที่บอกว่าไม่อยากให้ลูกโตมาเหมือนเรา
ตบกันเปล่าครับ ตบ ๆ เมื่อกี้ ต สอน
คุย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 
อ๋อ ได้
เป็นการทักทาย
ไม่มีใครตกเลยครับ
ๆเชียร์กันนะเนี่ย
ได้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 
เออ
ไม่ มันได้คอนเทนต์ไง ตบไหมครับ หรือว่า อ๋อ โอเค
<laughs> แล้ว
เนี่ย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 
โอ้
<laughs> หยอก
เนี่ย
ๆ ๆ เนี่ยไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างงี้ไง
เออ
โอเคครับ
จริงๆเราคุยเรื่องนี้ไปหมอนรับทราบไหมกับเรื่องที่แบบว่าไม่อยากให้โตมาเหมือนพ่อ
เออ
เออ
รู้ รู้ก็แบบลูก พ่อผมแบบ คือผมอะจะรู้ตัวผมว่าแบบผมเป็นคนยังไง อะไรเงี้ย คือผมว่าผมไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเท่าไร
อืม
แล้วเรื่องอะไรที่กลัวที่สุดที่ว่าไม่อยากให้ลูกเป็นเรื่องเนี้ย
โอ้โฮ
ที่เหมือนเราอ่ะ
ก็เรื่องแบบบางอย่างที่แบบ คือผมชอบเด็กที่เอาตัวรอดเก่ง
อืม
ผมอะอยากให้เหมือนผม ผมเอาตัวรอดเป็น
แข็งแกร่งในสังคม
ใช่แข็งแกร่งในสังคม
เออ
แล้วก็บางเรื่องที่แบบเรื่องการศึกษามั่งเงี้ย อยากให้ลูกแบบว่ามีความแบบ เอ่อ ศึกษาเยอะ ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณครับพี่ แล้วก็แบบ แล้วก็แบบว่า อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ไปเช็ดอะไรค่ะ
ห้อง อ๋อ โอเคๆครับพี่
เออเช็ดชู่ปกติเนาะ
ได้ ๆ ๆ อ๋อกลิ่นมันแหละมั้งใช่ไหม
<laughs> เออดีแล้วที่ลูกเหมือนแม่ <laughs>
<laughs> ได้ๆ ๆ ครับผม เอ่อ <chuckles>
เออ อืมเวลาเรา
เออ
เหลือง ๆ เหลือง ๆ เออ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่อะไรค่ะ
ครับ โทษทีครับพี่ก็
เออ
นั่นแหละ ก็คือแบบว่าให้ลูกแบบการศึกษาดี
รองพื้น <chuckles>
ๆ แล้วก็
เออ
ให้ ให้เอาตัวรอดเป็น
อืม
เด็กทุกวันนี้ต้องเอาตัวรอดเป็น
อืม
แล้วก็ เอ่อ พยายามสอนแบบให้ ให้ เป็นเด็กที่แบบไม่โกงแล้วก็ไม่ไม่น่ารักต่อสังคมอะไร
อืมอืมเวล
อ่ะแล้วนะวันนี้โตมาเขาเหมือนใครนะวันนี้มันฉายแววยังไงบ้าง
หน้าตา
ผมว่าเหมือนแม่นะ
อ่าดีสบายใจลง
ดีดีสบายใจ
โทษโทษ
สบายใจแล้วเนาะ
ทำไมทำไม
เหมือนแม่เพราะเขาอยู่กับแม่
เออ
เราทำงานอย่างเดียว
เออ
อ่า
แล้วจริงจริงๆมีนิสัยอะไรแบบที่เกเรหรืออะไรที่พอมีลูกปุ๊บแจ็คไม่ทำเลยอย่างงี้ไหมคะที่เราเปลี่ยนไปเลย
เที่ยว เที่ยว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 จะไม่ค่อยเที่ยวแล้วเพราะว่ากลัว กลัวแบบลูกเอาแบบอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าลูกอยากไปก็เดี๋ยวพาไปสักรอบหนึ่งไปดู
เออ
อ้าวแต่แบบการมันยากเหมือนกันนะที่เพื่อนโทรมาแล้วเราต้องปฏิเสธ
อ่ะอย่างเพื่อนคนไหนชอบโทรมาสมมติเรารู้สึกเราเราเราล้างมือในอ่าง
ไอ้
นิกกี้
อ่างทองคำแล้ว
ไอ้
เออ
ที่พูดไมค์ก่อนหน้านี้ป่ะ <laughs> หมายถึงว่านิก
นิกกี้
นิกกี้
นิกกี้เห
กี้นิกกี้
อะนะ
รอ
ไม่ไม่ไม่นิกกี้มันก็เที่ยวสไตล์แบบเที่ยวผับเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่
อืม
เราไม่ค่อยละ
า อ่า
เราแบบเป็นแนวแบบว่า เอ่ออยู่กับลูกกับเมียเข้าวัดอะไรเงี้ยทำรายการกับพี่มดดำ
อื ม
นี่ชีวิตมันเปลี่ยนมาขนาดนี้ได้
เอ้ยที่จริง
เปลี่ยน
ไปแชร์
เปลี่ยน
ไปเลยไหม
เลย
moment ดีๆกับ
คะ
เหรอ
เปลี่ยน
เพื่อนบ้างไหม
ผมเนี่ยเปลี่ยนถึงขั้นแบบว่าไปวัดวัดหนึ่งแล้วก็เขาก็สอนเรื่องธรรมะนะ
ไปมากไหม
เออ
อืม
เออ
เขาให้แบบเรานั่งสมาธิแล้วจ้องดูกระดูกอะ
เออ
กระดูกที่แบบว่าเป็นกระดูกคนอะแล้วก็
เออ
อืม
บอกเนี่ย ทุกคนน่ะก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
ผมก็เลยปลง
อืม อืมอืม
ผมก็แบบปลงแล้วก็แบบว่าเอ๊ะสักหน่อยเว้ยก็กลับมาดูหนัง
เออ
มันก็ไปเที่ยวไม่ได้ก็ดูหนังเอาอะไรอย่างเงี้ย
เออนอก
ได้แชร์เรื่องนี้กับนิกกี้
อ๋อ ดูหนังแล้วกลับไปเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ได้แชร์เรื่องนี้กับนิกกี้บ้างไหม
ใช่ อะไรนะ
ได้แชร์เรื่องนี้แบบนี้กับนิกกี้บ้างไหม
โอ้ไอ้นั้นหนังน่าจะเอาไม่อยู่ <laughs> เพื่อนโสดได้ไงเออ
เออ
เออ
เขามีสิทธิ์ไงเขามีสิทธิ์ไง
เราเป็น เราเป็นห่วงเขาไหมเราเป็นห่วงเขาไหมเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์ไปน้ำตาเหมือนน้ำตา
ก็
เออ
คลอ
เป็นห่วงเป็นห่วงเพราะเขาก็เที่ยวเยอะเราก็อยากให้เพื่อนแบบพักผ่อน
อ๋อ อ่าทำไมเขาหนักเราหรือว่าไง
อืม
เดี๋ยวภูมิร่างกายอะภูมิต้านทานแบบนอนน้อยๆไม่ดีนะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบ อ่าวัคซงวัคซีนที่เราแบบว่าร่างกายเรามันตอนนี้มันแบบ the heat stroke อะไรเงี้ย
อืมอย่างก่อน
ระวังระวังช็อก
คือห่วงแค่เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นไม่ห่วง
ใช่แล้วผมก็เป็นแนวดูหนังไปเพื่อนเขาเที่ยวไป
เออ อืมอย่างช่วงเดือนที่แล้วให้กำลังใจเขายังไงบ้างตอนนี้
โอ้ก็จริงๆไม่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 ได้ให้กำลังใจอะไรเยอะก็แค่แบบว่าโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เราไม่อยากไปแบบยุ่งเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ ครับผมเพราะว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ recheck กันเรื่อยๆ
ใช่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 ก็มี recheck กันครับ
มีลูกที่สอง
<laughs>
มีลูกคนที่สองไหม
ลูกสองล่ะ
ฮะ
มีลูกอีกคนไหม
มีลูกคนที่สองไหม
จะมายังคุณลูกคนที่สอง
plan ไหมคะ
ยังยังยังครับคนนี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าคนนี้แบบว่าเป็นแนวแบบว่า เอ่อยังร้องแล้วยังร้องแบบกลางดึกอยู่ครับเพราะว่าเขาเริ่มพัฒนาการเขาเริ่มแบบไวไปหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบ
อืม
อยากคว่ำอยากคว่ำตัวเองเงี้ยแล้วก็พูดพูดเก่ง
เออ
แล้วก็เอ่อเวลา เวลาหิวนมหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเอ่ออะไรประมาณนี้ครับ
อะไรประมาณนั้นคือเอาให้เคลียร์ให้เคลียร์อย่าไป
คืออะไร
เอาเหรอ
ดูตรงนั้นเอา
คืออะไร
อ๋อตกใจเลย
ให้เคลียร์คำตอบมันยังไม่ได้
อะไรประมาณนี้คือ
เอาให้จบตรงเนี้ย
เออ
งงเลยนะ
จะจบแล้ว
เออเออเออ
งานทางการก็ต้องประมาณนี้
เออ หมายถึงว่า
เอ้าจบเลยเหรอ
จบเลยเหรอ
คือหมายถึงอะไรคำสุดท้ายของเรา
หมายถึงกูเนี่ยไม่เป็นตัวเองนะ ครับพี่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ครับผม
จบค่ะ
ครับครับ
อะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้คำตอบเลย
คืออะไรอะอะไรประมาณนี้
หันไปเจอ